ตอนที่ ยี่สิบแปด รางวัลใบแรก ทุกวันตอนเช้าก่อนจะลุกขึ้นสะพายกระเป๋าไปโรงเรียน ผมมักจะรู้สึกว้าวุ่นใจเหลือเกิน ผมชอบเรียนหนังสือ ผมชอบคุณครู ในช่วงที่เราเร่ร่อนกันอยู่ ผมก็มักจะแอบย่องเข้าไปในโรงเรียนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ได้แต่ชะเง้อมองผ่านหน้าต่างเข้าไปดูนักเรียนที่กำลังเรียนหนังสือด้วยความอิจฉา แต่ทุกวันที่ไปโรงเรียน ผมมักจะถูกนักเรียนรุ่นพี่ที่เกเรรุมแกล้งขวางทางผมไว้ แล้วก็พูดจาเยาะเย้ยถากถาง หัวเราะดูถูกผมสารพัด คำพูดบาดหูเสียดแทงใจเหล่านี้ แทบจะทำให้ทำนบความโกรธของผมทลายลงมาอยู่หลายครั้ง แต่ผมก็ต้องอดทนไว้ เพื่อจะได้ไม่ไปโรงเรียนสาย ผมได้แต่ก้มหัวลงแล้วก็พูดขอโทษพวกเขาอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ขอร้องให้พวกเขาปล่อยผมไป พอตกดึก นึกย้อนถึงการถูกเหยียดหยามที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันทีไร ก็รู้สึกปวดใจทีนั้น ผมรัวกำปั้นลงที่อกของตัวเอง แล้วก็ซุกตัวลงร้องไห้ใต้ผ้าห่ม วันหนึ่งที่โรงเรียน คุณครูเฉินเมี่ยวเรียกผมเข้าไปพบ แล้วก็พูดว่า อาจิ้น ตามซอกหูของเธอ แล้วก็ที่คอของเธอน่ะ มีแต่คราบสกปรกทั้งนั้นเลย มือเท้าก็ดำปี๋เลยนะ กลับไปบ้านน่ะ อาบน้ำอาบท่าถูเนื้อถูตัวให้สะอาดด้วยนะรู้ไหม ผมหน้าแดงขึ้นมาทันที ดีที่คุณครูผู้เอาใจใส่ผม พูดด้วยเสียงที่เบาราวกับกระซิบ นักเรียนคนอื่นจึงไม่ได้ยิน แต่กระนั้นผมก็ยังรู้สึกอับอายมากอยู่ทีเดียว เมื่อกลับถึงบ้าน ผมก็รีบไปยืมกระจกคนข้างบ้านมาส่องดูตัวเองทันที นับเป็นการส่องกระจกครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมา พอมองเห็นตัวเองในกระจกแล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว ผมถอดเสื้อผ้าออก ใช้กระจกส่องดูตามซอกมุมส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วถึงกับร้องไห้ออกมา นี่ใช่ผมเหรอเนี่ย ใช่ผมจริงๆนะหรือ ฟันสีเหลืองจัดจนเป็นคราบดำสกปรก ทั้งที่หู คอ หลัง และก้น ก็มีแต่คราบไคลสกปรกจับตัวกันเป็นแผ่นๆ คงจะต้องใช้คำว่า ชีวิตเปื้อนฝุ่นจริงๆ สิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ บ้านเราไม่เคยได้อาบน้ำเลยสักครั้ง สองสามอาทิตย์เราจึงจะใช้ผ้าขัดขาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดตัวกันสักครั้งหนึ่ง เวลาเช็ดนั้นแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่ต้องถอดออก บนหัวเราก็มีแต่เหาเต็มไปหมด ตัวก็มีแต่เห็บ คันกันจนแทบทนไม่ไหว เวลาคันมากๆก็จะเอาตัวถูไปไถมากับกำแพง หรือบางทีก็โกนหัวกันทั้งบ้านเสียเลย ผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่งขณะที่ผมขอทาน และก็เกาตามเนื้อตามตัวอยู่นั้น มีคุณนายคนหนึ่งกำลังจะเอาอาหารมาให้ พอเธอเห็นผมเกาโน่นเกานี่ไม่หยุด ก็ถามผมด้วยความอาทรว่า นี่ ไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามานานเท่าไหร่แล้วล่ะจ๊ะหนู ผมยกมือขึ้นชูสามนิ้วออกมาให้เธอดู คุณนายเห็นดังนั้นก็อุทานออกมาอย่างตกใจว่าฮะสามเดือนเชียวเหรอ ผมส่ายหน้าไม่ใช่ครับคงจะสามปีได้แล้วมั้งครับ คุณนายตกใจจนของแทบจะร่วงจากมือ อาหงอาหารอะไรก็ไม่ให้ผมแล้วเธอรีบหมุนตัวกลับไปปิดประตูใส่หน้าผมดังปั้ง พอตอนนั้นกลับมานึกทบทวนดูอีกที ก็เริ่มคิดได้ว่า ไม่น่าล่ะผมจึงได้โดนคนอื่นดูถูกถูกรุ่นพี่ข่มเหงรังแก มิน่าล่ะจึงไม่มีเพื่อนคนไหนอยากจะฉีดปลายเข้ามาใกล้ผม มิน่าล่ะเพราะใครๆได้กลิ่นตัวผมจึงรีบพากันหลบลี้หนีห่างไปโดยเร็ว ตัวผมที่เร่ร่อนขอทานมาถึงสิบปีเต็ม โดยไม่เคยได้อาบน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่แท้ ก็มีสาระรูปเป็นแบบนี้นี่เอง ผมหยิบฝอยขัดหม้อขึ้นมา ขัดคราบสกปรกตามเนื้อตัวออก ขัดจนผิวผมทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งบวมทั้งแดงไปหมด แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะสะอาดขึ้น แต่ผมก็ยังไม่พอใจ ขัดไปก็เช็ดน้ำตาไป นี่เป็นครั้งแรก ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความสำคัญของรูปลักษณ์ของบุคคล หากผมไม่รู้จักดูแลและเคารพตัวเอง แล้วใครจะให้เกียรติผม หลายสัปดาห์ผ่านไป คุณครูให้นักเรียนทุกคน ยกมือเลือกหัวหน้าชั้นและหัวหน้ากลุ่ม ผมได้รับเสียงสนับสนุนจากนักเรียนทั้งห้องให้เป็นหัวหน้าชั้น คุณครูส่งยิ้มให้กำลังใจผม ผมก็ส่งยิ้มตอบกลับให้คุณครู ไม่รู้ว่าคุณครูจะเห็นหรือเปล่า ว่าในรอยยิ้มของผมนั้น มีคราบน้ำตาแฝงอยู่ด้วย ผมคิดว่าลักษณะและความสามารถในการเป็นผู้นำของผม น่าจะเป็นผลจากการที่ผมมีชีวิตระหกระเหินมานานกว่าสิบปี การต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันโหดร้าย ตลอดจนสัตว์ใหญ่น้อยทุกประเภท ทำให้ผมเผชิญหน้ากับเรื่องต่างๆได้อย่างใจเย็น และเป็นผู้ใหญ่กว่าคนอื่น มีความกระตือรือร้นในการทำงานแทบทุกอย่าง และการที่ต้องดูแลทั้งพ่อและแม่ ตั้งแต่อายุเพียง สามสี่ ขวบ จึงทำให้ผมเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ มีน้ำอดน้ำทน และมีน้ำใจ ทั้งยังช่วยหล่อหลอมให้ผมมีนิสัยเข้มแข็งและกล้าหาญด้วย เมื่อได้เป็นหัวหน้าชั้น ความภาคภูมิใจนี้ก็ทำให้ผมบอกกับตัวเองว่า ผมจะต้องภาคเพียรให้มากกว่าเดิม ถึงฟ้าจะลิขิตให้ผมเกิดมาในครอบครัวขอทาน แต่ผมก็จะต้องเป็นเด็กขอทานคนหนึ่ง ที่ยืดอกได้อย่างเต็มภาคภูมิ เวลาอยู่ที่โรงเรียน ผมจะทำตัวให้เป็นแบบอย่างแก่เพื่อนในชั้น ดังนั้นชั้นเรียนของเราจึงมักจะได้รับรางวัลที่หนึ่งในเรื่องความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตลอดจนชนะเลิศ ในการประกวดประเภทต่างๆ แทบทุกรางวัล ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ผมกลายเป็นที่รักของเพื่อนร่วมชั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวผมเองนั้น ผมจะอ่านหนังสืออย่างบ้าคลั่งทุกวัน แม้บางคืนจะได้นอนไม่ถึงสามชั่วโมงก็ต้องตื่น แต่ผมก็ไม่เคยละทิ้งโอกาสใดๆ ที่จะทำให้ผมได้อ่านหนังสือต่อไป ในที่สุดผลการสอบวัดผลในเดือนแรกออกมา ปรากฏว่าผมสอบได้คะแนนเต็มทุกวิชา และสอบได้เป็นที่หนึ่งของนักเรียนทั้งสาย ผมยังจำได้ว่าในวันประชุมนั้น ครูใหญ่เป็นผู้ยืนมอบรางวัลอยู่ที่หน้าเวที ตอนที่ครูใหญ่ประกาศว่า ขอเชิญเด็กชายไล่ตงจิ้น ประถมหนึ่งห้องขอให้ออกมารับรางวัล ผมตื่นเต้นดีใจจนตัวสั่น ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมอยากจะตะโกนออกมาเหลือเกินว่า ผมเองครับ ผมเอง ผมเองครับ ผมวิ่งออกไปรับเกียรติบัตรและรางวัลด้วยความปลาบปลื้มใจยิ่ง ในวินาทีที่มือผมได้สัมผัสกับเกียรติบัตรนั้น ผมรู้สึกราวกับถูกไฟฟ้าช็อต มือผมสั่นจนแทบจะถือเกียรติบัตรบางๆแผ่นนั้นเอาไว้ไม่ไหว น้ำตาร้อนเผาหยดลงบนเกียรติบัตร ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ผมทำได้แล้ว ผมทำได้แล้วจริงๆ วันเวลาแห่งความภาคเพียร ที่สู้อดทนยืนท่องหนังสืออยู่ตามข้างถนน คุกเข่าทำการบ้านกับพื้นดินอันแสนจะขรุขระ ความอุตสาหะของผมไม่ได้สูญเปล่าเลย ผมสอบได้ที่หนึ่งแล้ว ตอนที่ผมกำลังหันตัวกลับลงจากเวทีนั้น คณะครูอาจารย์และนักเรียนทั้งโรงเรียนต่างก็คึกคักกันสุดขีด เสียงปรบมือแสดงความชื่นชมดังสนั่นหวั่นไหว ในโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้แทบไม่มีใครไม่รู้สภาพครอบครัวของผม ผมรู้ว่าพวกเขากำลังเอาใจช่วยผม ไม่เพียงแต่เฉพาะเรื่องเรียนเท่านั้น แต่ยังช่วยให้กำลังใจผม ให้มีพลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตในวันข้างหน้าด้วย วันนั้นระหว่างที่ผมเดินอยู่ในโรงเรียน คุณครูที่เดินผ่านไปมาก็จะเข้ามาตบไหล่และชมเชยผม รุ่นพี่บางคนที่ยืนอยู่ริมระเบียงชั้นบน ก็ยกนิ้วหัวแม่มือให้ ความรู้สึกนี้แค่คำว่าปิติบรรยายได้ไม่หมดหรอก แต่แล้วความปรีดาของผมก็ค่อยๆลดจางลง พอหมดชั่วโมงเรียน เลิกเรียน ระหว่างเดินกลับบ้าน เมื่อนึกถึงว่าทั้งพ่อและแม่ต่างก็ไม่รู้หนังสือ แล้วจะมีใครมาร่วมแบ่งปันความสุขความยินดีครั้งนี้ด้วยกันกับผมเล่า ผมกอดเกียรติบัตรไว้แน่น ยืนมองดูแม่ที่กำลังนั่งเล่นดินทรายอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน ผมรู้สึกสะท้อนใจขึ้นมาทันที เกียรติบัตรใบนี้ก็คงเป็นเพียงแค่เศษกระดาษธรรมดาธรรมดาใบหนึ่งสำหรับแม่เท่านั้น ผมยื่นมือออกไป แล้วก็เปลี่ยนใจหดกลับเข้ามา ใบหน้าปราศจากรอยยิ้มใดๆ ผมเดินเข้ามาชิดพ่อด้วยความหวังที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย พูดขึ้นอย่างระมัดระวังว่า พ่อครับ พ่อลองจับกระดาษแผ่นนี้ดูสิครับ พ่อคลำดูนิดหนึ่ง ก่อนจะเงยหน้าขึ้นอย่างสงสัย พ่อครับ นี่เป็นเกียรติบัตรนะครับ เป็นใบประกาศผลสอบ ได้ที่หนึ่งของผมไงครับพ่อ ผมพูด แม้แต่จะตอบว่าอือสักคำก็ยังไม่มี พ่อใช้ไม้เท้าประคองตัวลุกขึ้นยืนช้าๆ ผมคิดว่าพ่อน่าจะลูบหัวผมสักหน่อย หรืออย่างน้อยก็น่าจะพูดสักคำว่าเก่งจริง หรือไม่ก็พูดว่าเยี่ยมไปเลยก็ยังดี ผมเงยหน้าขึ้นมองพ่อ ท่านกระแอมเหมือนตั้งท่าจะพูด ผมรอคอยท่านด้วยสายตาเปี่ยมความหวัง แล้วพ่อก็พูดขึ้นว่า รีบไปหุงข้าวซะ เดี๋ยวต้องออกไปขอทานกันแล้ว พูดจบ พ่อก็หมุนตัวเดินออกจากห้องไปทันที ฮะ ผมรอจนท่านเดินออกจากห้องไปแล้ว จึงมีกำลังเปล่งคำนี้ออกมา อย่างยากเย็น ครับ ผมจะไปหุงข้าวเดี๋ยวนี้แหละ ทำไมคัดจมูกจังนะ เอาล่ะ เดี๋ยวก็ต้องออกไปขอทานเหมือนเดิมแล้ว ทำไมมันช่างเจ็บแปลบในใจอะไรเช่นนี้ ผมเต็มใจทำทุกอย่างอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าเกียรติบัตรใบนี้ ผมจะถือกลับมาให้ใครชื่นชม ไม่รู้ว่าผมเกิดมุทะลุอะไรขึ้นมา จู่ๆก็วิ่งออกไปนอกประตูรั้ว นั่งคุกเข่าลงกับพื้น สองมือประคองใบเกียรติบัตรไว้ แหงนหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วผมก็ตะโกนอ่านตัวหนังสือที่เขียนไว้บนเกียรติบัตรดังๆชัดๆเน้นทีละตัว เกียรติบัตรนี้ ขอมอบเพื่อเป็นเกียรติแก่เด็กชายไล่ตงจิ้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องขอ ที่สอบได้ที่หนึ่ง ในการสอบครั้งที่หนึ่งเทอมที่หนึ่ง ปีไต้หวันที่ห้าสิบเจ็ดขอมอบเกียรติบัตรไว้ณโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจ พอผมอ่านจบรอบแรก ก็ยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดน้ำมูกและน้ำตา แล้วก็เริ่มอ่านมันอีกครั้งหนึ่ง